พาราดิสนะคะ รับสร้างบ้านแคปซูลทั่วประเทศนะคะ อันนี้ทั้งหมด สี่ หลังนะคะ ของโครงการนี้ ขนาด สี่คูณสิบสาม เมตรนะคะ ประมาณ ห้าสิบสอง ตารางเมตร อันนี้มองจากด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นข้างล่างแล้วก็ ครอบแผ่นอลูมิเนียมคอมโพสิตให้ด้วยนะคะ ก็ดูข้างล่างก็สวยค่ะ ทั้งหมด สี่ หลัง
อันนี้เป็นระบบบ่อเกอะนะคะ เราก็จะทำระบบบ่อเกอะให้ด้วย แต่เราก็ทำราคาแยกไว้อยู่นะคะ ตรงช่องท้ายๆดูได้ค่ะ เดินระบบท่อให้ด้วย แล้วก็ อันนี้ก็ ส่วนของฐานรากเราก็ทำให้นะคะ แต่เราก็จะมีราคาแยกไว้อยู่นะคะ ตรงช่องสุดท้ายของตารางค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เรียงกันอย่างนี้ค่ะ ที่บนเนินสวยค่ะ เป็นระเบียงแบบนี้นะคะ สวยเลยค่ะ ก็ทักมาได้ค่ะ อันนี้ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะ สี่คูณสิบสาม เมตรค่ะ อันนี้ตรงเนิน อันนี้ที่เขาจะแน่นนะคะ เพราะว่าเป็นเนิน เนินเขามันจะเป็น ที่สวยเนินธรรมชาติค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ข้างล่างเราก็ครอบด้วยคอมโพสิตให้นะคะ เป็นอลูมิเนียมคอมโพสิตค่ะ ทนทุกสภาพอากาศค่ะ ไม่ต้องห่วงอายุการใช้งานยาวนานค่ะ มีหลายขนาดค่ะ หลายไซส์ค่ะ แต่นี้ไซส์ใหญ่สุดขนส่งไม่ได้นะคะ ต้องไปทำหน้างานให้ลูกค้าอย่างเดียวค่ะ อันนี้คุณน้อยนะคะ ติดต่อมาได้ค่ะ โครงการอยู่ที่ไหนเหนือใต้ออกตกเราไปหมดนะคะ ทักมาได้ค่ะ ที่ ไลน์ ไอ ดี เอ็น โอ ไอ ดอท ซี เอ อาร์ แอล ค่ะ หรือเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สอง เก้า สอง เก้า เก้า นะคะ อันนี้เราก็ทำฝ้าใส่ไฟให้เรียบร้อย เดินระบบภายในฝังภายในให้หมดนะคะ ภายในระบบทุกอย่างเรียบร้อย ลูกค้าหิ้วกระเป๋าเข้าอย่างเดียวค่ะ ทักมาได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้พามาดูภายในนะคะ ข้างในเราก็จะทำตกแต่งให้เรียบร้อยนะคะ นี่ระเบียงนะคะ แล้วก็ไฟข้างบนลงระเบียงเราก็ทำเป็นฝ้า ไฟฝังฝ้าไว้ให้นะคะ อันนี้ระเบียงรอบนอกนะคะ ก็ใส่กระจกให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นห้องนอนนะคะ ก็ติดแอร์เรียบร้อย ทำ built-in แต่งหัวเตียงให้เรียบร้อย นี่เป็นโต๊ะทำงานนะคะ นี่ก็เป็นเตาผิงนะคะ เตาผิงไฟฟ้านะคะ อันนี้ห้องรับแขกค่ะ ก็จะมี เตาผิงไฟฟ้าให้ด้วย ถ้าสั่งแบบห้าดาวนะคะ มีเคาน์เตอร์ มี built-in ตู้เสื้อผ้า มีอ่างอาบน้ำ มีห้องน้ำ ตู้อาบน้ำนะคะ ชักโครก อ่างล้างมือ ชั้นวางของ กระจก ข้างหลังกระจกก็จะมีไฟเปิดหลังกระจกได้นะคะ ก็มีผ้าม่านสองชั้นให้นะคะ ในส่วนของตรงห้องน้ำ แล้วก็อันนี้ก็เป็นก๊อกน้ำร้อนน้ำเย็นนะคะ สามารถปรับได้ค่ะ ก็แล้วแต่ลูกค้านะคะว่าจะสั่งแบบไหน เราก็จัดให้ค่ะ ข้างในเราก็มีครบอุปกรณ์นะคะ นี่เป็นตู้เสื้อผ้าค่ะ ก็ตู้เสื้อผ้าก็มีไฟเปิดไฟในตู้เสื้อผ้าให้ได้นะคะ ก็กว้างขวางค่ะ อันนี้เป็น built-in นะคะ จะประมาณนี้ค่ะ built-in ตู้เสื้อผ้า built-in โต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็เตียง หัวเตียง แล้วก็โต๊ะทำงาน ก็ ปิดไฟเปิดไฟ